รายการไอเดียมาแล้วจ้า
แม่อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วนะครับ ว่าวันนี้เรามีเสื้อยืดนะฮะมาแนะนำให้คุณผู้ชมกันนะครับ แต่ว่าเสื้อที่ว่านี้เขามีเรื่องราวด้วย
อืม
แล้วก็ชื่อร้านเก๋มากๆเขาชื่อร้านว่าร้านไก่3เสื้อมีเรื่อง
ค่ะ ชื่อร้าน เออตอนแรกนึกว่าอ่านผิดอ่ะ
โอ
เออมัน้มีเรื่องจริงๆอะเนี่ย
สุดยอดมากเลยนะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาถามแขกเชิญของเราดีกว่านะครับ
ค่ะ
กับคุณพิทยะนะครับ ชีระศักดิ์วงศ์นะครับ ผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีค่รับ
ค่ะสวัสดีคะ อ่ะ
แม่ต้องถามที่มาที่ไปก่อนครับพี่ชื่อ
ค่ะ
ครับ
ร้านเนี่ยเป็นมายังไงครับ
ก็ชื่อร้านคำว่าไก่สามเนี่ยเป็นชื่อร้านของแม่ที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับผม
คือแม่มีร้านอยู่แล้วชื่อว่าไก่สาม
แล้วเราก็ดึงมาใช่ ใช่ครับ
เป็นร้านอะไรคะไก่สามเนี่ย
เป็นร้านขายทองครับ
โอ้
โอ้
ไม่เกี่ยวกัน
นึกว่าขายไก่
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ขายทองนะฮะ
ขายทองเลยนะคะ
แต่มีชื่อร้านว่าไก่สาม
เออ
ครับสาขาสามไก่
ทำไม
โอ
ร้านทอ้งตาไก่สาขาสาม
โอ
ครับ
อ๋อคือมีร้านทองอยู่สามร้าน
้
ใช่ครับเป็นของ
อุ้ยรวย
นัด
ญาติของ
นะเนี่ย
นัด
ญาติของญาติ
นัด
ครับพี่ พี่นี่ไม่ธรรมดานะพี่
<laughs> ครับ
อ่ะ
เรียนหน่อยสิ
พอมีไก่อุ้ย หน้ามืดเลย
เซเลยเห็นไหม
หน้ามืด
เห็นไหมเซเลย
พอมีไก่สามปุ๊บ
ครับ
อ่ะ
ก็ที่ดึงคือที่ดึงชื่อนี้มาเพราะว่าผมอยากให้มันรู้สึกเหมือนทำอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยเปิดร้านเสื้อก็เลย เดี๋ยวก่อนหน้านี้ทำไมต้องไก่คะพ่อแม่ชื่อไก่ตา
อ๋อ
อ๋อไก่คือเป็นคำที่คุณตาเขาพูดชัดที่สุดในบรรดา
ยายปะ อ๋
อืม
คำ
อ
อะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อืมอืมฮึ
ภาษาไทย ครับ
อ๋อแล้ว
มี
ส่วนคำว่า
ค่ะ
ครับ
เสื้อมีเรื่องก็เป็นเสื้อของผมมันจะมีเรื่องราวครับ
มีเรื่องทุกตัว
อ๋อ
ใช่ซื้อเสื้อตัวหนึ่งก็จะมีเรื่องเป็นแพนด้าของแต่ละตัว
จริงๆค่ะ
โอ
ครับ
อ
เป็น้เรื่องเกี่ยวเรื่องราวเกี่ยวกับไวรัสแพนด้า
ืม
ครับผม
ไวรัสแพนด้าเป็นไงอะคะไวรัสแพนด้า
ครับ คือไวรัสแพนด้ามันระบาดไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วมันก็เลยลงมาสู่แพนด้าแต่ละตัวก็จะเป็นชีวิตของแพนด้าแต่ละตัว
โอ
เอ
ที่เรา
้
ครับผม
อดูแบบลึกซึ้งอะเนาะ
การ์ตูนทุกเส้นทุกลายเส้นเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
คือวาดเองไหมฮะ
วาดเองครับแล้วก็มีน้องดีไซน์ด้วยครับ
ก็คือ
โอ้
น้องวาดด้วย
ปกติเป็นคนที่เขียนการ์ตูนอยู่แล้วเขียนการ์ตูนขายเลยอย่างนี้เหรอ
เขียนการ์ตูนอยู่แล้วครับใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ยเก่งอ่ะ
โอ้ จริงว่า
ส่งสำนักพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ส่งสำนักพิมพ์ด้วย
ผลงานผลงานล่าสุดอะไรครับ
ใช่
ค่ะ
ผลงานล่าสุดของผมจะเป็นลงใน Pocket Book อยู่ครับเป็นลงใน
อ
อ๋อ
หนังสือ magazine
ื ม
ครับผม
ครับเป็นชื่อหนังสือว่าอะไรอะไรก็ฮาครับมีขายที่เซ
ค่ะ อะไร
อ๋อ
เว่นอีเลฟเว่น
อะไรก็หาที่เซเว่นเดี๋ยว
อ๋อเซเว่นมีขายใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปดูผล
เออ
ครับ
งานพี่เขาเนาะ
ทำงานแบบนี้แบบว่าเขียนวาดการ์ตูนแล้วทำไมถึงคิดว่าลายเส้นของเราเนี่ยต้องมาอยู่ในเสื้อฮะ
เฮ้ยเสื้อยืดเพิ่ง
อ่าฮะ
ใช่ไง
เห็น
<laughs>
เออเพราะอะไรครับอะไรเป็นจุดที่แบบอยากทำเสื้อจังเลย
ก็ที่ผมทำเสื้อนี่เพราะว่าคืออย่างหนึ่งคือผมทำเสื้อแล้วผมจะได้เอามาใส่เองด้วยครับ
อ
โอ้เป็นเอกลักษณ์ตัวเอง
ื ม
<laughs> ใช่ครับ
เลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ผมก็อยากทำเสื้อที่มีลายที่ตัวเองคิดอะไรอย่างนี้
ครับผม
เออเนาะ
แล้วก็เสื้อมันมีข้อดีหลายๆอย่างคือมันเป็น
ค่ะ
pattern ที่ไม่ตายอะครับ
อืม
อืม
คือมันไม่เอาออก
ค่ะ
โอ้
ครับมันก็เป็น pattern T-shirt มาอย่างนี้ตั้งนานแล้วอะครับแล้วก็
อื ม
อ๋อ
พอเราเอาลายที่เราออกแบบลงไปในเสื้อมันก็เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนแบบได้แล้วอะไรเงี้ยครับ
อื
อ๋
ครับ
มแล้วอันนี้เวลาเสื้อแต่ละตัวซื้อไปนี่ก็จะได้แบบ
อ หนังสือไปด้วยใช่ไหมฮะ
หนังสือแต่ละเล่มไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นเรื่องของ
จะได้รู้ว่า
อ๋อ
เสื้อแต่ละตัวเนี่ย
มีเรื่องราว
มีลายอะไร
อ๋
ยังไงใช่
มีเรื่องราวอะไรเนาะ
อนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
บางคนเขาซื้อเสื้อไปนะเห็นลายปุ๊บก็ดูว่าน่ารักดีนู่นนี่นั่นแต่คุณรู้ไหมโอ้เขามี
อ่าแต่ที่จริงแล้วมันมีเรื่อง
ใช่มันมี
เรื่องนะฮะ
อืม
story ครับ
โอ้โหมาเป็น
ค่ะ
story เลย
เดี๋ยวขอถามเสื้อตัวนี้หน่อยแล้วกันสงสัย
ครับผม ตัวนี้ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อครับ
อ่า
เออเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ดูVTR ก่อนนี่คือเสื้อลายต่างๆนะฮะ
อ่า ค่ะ
ใช่
นี่ไง
ดัก
เท่ไหม
เออ
เนี่ยอย่างอันนี้ก็จะมีเรื่องเป็นจระเข้
เออ ครับผม
เป็นเรื่องของจระเข้นะ
ค่ะ
อ๋อ
ครับมีเป็นเล่มออกมาเหมือนกัน
อืม
ผู้ชายผู้หญิง โอ
แพนด้า
้ จริงๆแล้วเนี่ยที่มาออกรายการของเราเนี่ยเห็นแต่สีขาวจริงๆแล้วมี
ยัน ค่ะ
ใช่
กี่สีบ้างฮะเสื้อ
มีหลายสีนะครับก็จะ
ค่ะ
ครับผม
มี สีของผมจะเป็นสีออกตุ่นๆนะครับเป็นอย่างเงี้ย
ตุนตุน
อ๋อ ใส่แบบชิ
สีขาวเทาดำใช่
ค่ะ
วๆ
อ่
ครับ
ส
ก็
า
บายๆโอ
จะเป็นสีน้ำตาล
โอ้ยแพนด้า
้
อ่อนๆ
เซ็กซี่มากเลยตัวนี้อ่านี่ค่ะเสื้อที่อยากจะถาม
ครับ
อ่ะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้คือใครอะคะ
อันนี้เป็นแม่หญิงเลไล
แม่หญิงเลไล
เห็นไหม
<laughs> ครับ
อ๋อเออคุณน็อตคุณรู้ได้ไงอะคุณถามเขาก่อนฉันเหรอ
เออ ไม่ได้ถามเลยผม
จริงเหรอ
ขุนศึกขุนศึกตอนนั้นทำช่วงขุนศึก
รู้ว่า
ขุนศึกก็เลยแบบเป็น
ใช่ครับ
ผมรู้เลย
อันนี้
เทรนด์
ว่าเป็นคุณพอชมาน
จะเป็น คอนเซปต์อีกเสื้อหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นคอนเซปต์เสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณคือเราสามารถส่งรูปมาแล้วทำเป็นรูปหน้าเราได้ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นกลับไปต้องไปทำมุตากับมุนินนะ
โอ้
ได้
คะเสื้อ
กำลังดัง
ค่ะแล้วก็ทำเสื้อผอให้นัดด้วย
ทำไมครับ
ได้ครับ
เอาแรงเงากำลังมา
ผอไปว่าอะไรครับ
ผอ
เออ ไปว่าอะไร
ผู้อำนวยการ
อ๋อเหรอ
อืม
นึกว่า อ่ะเรารู้แหละว่าเรื่องราว
อ่า
เนี่ยครับ
เป็นยังไง
ค่ะ
เสื้อมันจะมีหลายหลายคอนเซปต์อะครับ
อ๋อให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะ
อืม
ให้กล้องซูม
ครับ
ค่ะ
เข้ามาใกล้ๆก็ได้
นี่ครับผมหลายคอนเซปต์เลยนะให้เลือกกัน
ครับ
เอาเป็นของขวัญอะไรอย่าง
ครับ
พอจำได้ไหมฮะ
นี้ก็ดีเนาะ
ใช่ทำเป็นของขวัญ
ทั้งหมดเนี่ยมีกี่ลาย ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดที่ทำอยู่ตอนนี้มี40-50ลายแล้วครับ
40-50 ลายเลยแล้ว
ใช่ครับ
อือฮึ
ลายไหนขายดีที่สุดเลย
ก็เป็นลาย อืม
นี่ดูฮะ
ลายนี้ครับ
ตัวท็อปตัวท็อปไง
ลาย
หมิ่น
เออ
นี้ครับอันนี้
ไหม้สุดเลยฮะ
best seller
ชื่อลายวิทูเวียนครับ
โอ้
วิทูเวียนอ่า
ครับเป็นภาพวิทูเวียนของเลโอนาร์โด ดาวินชี
อ่าฮะ
อ่
ครับแล้วมาทำเป็น
อ่าฮะ
า
แพนด้า
โอ้
อ่า
ย เออนี่คือตัวท็อปเลยใช่ไหมฮะ
เอ
ใช่ครับ
ขายดีมาก
อ
แล้วก็สครีมอันนี้ก็ขายดีครับ
ครับต่อเดือน
อ่
ตอนนี้ก็ขายดีเช่นเดียวกัน
เป็นภาพสครีม
า
ไอศครีม
ภาพสครีมเป็นภาพศิลปะเหมือนกันครับ
ค่ะ
โอ
เอ
ครับ
้
อ
นี่ของขายดีเห็นไหม
ครับ
เออ
สุดยอดเลย
ต้องถามราคาหน่อยตัว
ก็จะมี story
ราคาเนี่ย
หนึ่งนี้ขายตัวเท่าไหร่อะ
ราคาเสื้อหนึ่งตัวเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
ราคาก็290ครับ
สองร้อยเก้า
290
ครับ
สิบ
บาท
แต่ถ้าจะเป็นเสื้อหน้าคนนี้จะเป็นแบบสั่งทำมันก็จะมีราคาตั้งแต่390ถึง
อืม ค่ะ แล้วแต่ อ
โอ
490แล้วแต่แบบ
ื
้
ครับ
มแล้วถ้าซื้อสามตัวคะลดไหม
เออเก๋มาก
ก็ลดได้ค่อยคุยหลังไมค์หลังไมค์
ค่อยคุยหลังไมค์อืมนี่ร้านอยู่ไหนคะร้านอยู่ไหน
เอออ่ะตอนนี้ผมว่า ร้านอยู่ที่ไหนครับ
<laughs> ร้านอยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรครับ
ค่ะ
ครับ
โครงการ7ซอย5ครับ
โครงการ7 ซอย 5ตอนกลางคืนขายไหมคืนวันศุกร์เนี้ย
ขายแค่เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ
ใช่ 10
เออ
เพราะว่าคืนวันศุกร์มันก็มีไง
คือวันศุกร์ของ
ใช่ครับ
เพราะว่าเพียไปเดินทุกศุกร์
ขาย เขาส่งขายส่งไง
หรือไม่ก็สั่ง
อ่า
ซื้อมาทางเว็บก็ได้ครับมีเว็บ
ค่ะ
อ๋อนะฮะ
ขึ้นไก่
มี
เว็บอะไรครับ
ไก่ขีดสามไก่ขีดสาม
www ไก่ขีด3 shop com นะคะ
shop com ครับ ใช่ครับ
อืมในเว็บไซต์มีอะไรบ้าง
แล้ว อืม
ก็จะมีแบบเสื้อให้เลือก
ค่ะ
เลือกกัน
ครับแล้วก็หรือว่าจะกดลิงก์เข้าไปมันก็จะมี Facebook ให้เข้าไป
อืม
อืม
คุยก่อนก็ได้ ถ้าเป็นเสื้อหน้าคนอย่างเงี้ยครับก็สั่งทำส่งรูปมาทางอีเมลก็
อ๋อ ครับ
อืม
คุยกันอีกทีหนึ่ง ครับ
อ๋อ
ถ้าสั่งสัก400-500ตัวนี่ก็คงลดให้เนาะ
โอ้ลดได้ลดระเบิดเลยครับ
เออ จริงป่ะครับ
เออ
<laughs> ให้สั่งมาก่อนครับ
ฉันจะเอาไปแบบของชำร่วยไง
เอาเบอร์ไว้เลย ผมจะเอา
เอ อ
ผมจะเอาไว้ไปญี่ปุ่น
อืมแล้วทำไปแจกแฟนคลับ
อ๋อ
ไม่แจกขายสิครับ
อ๋อ
ครั้งที่แล้วผมไปผมทำไงรู้ไหม
ทำไง
ผมสกรีนชื่อผมตรงหัวใจอะคำว่า NUT ฮะ
แน่ น นัด
คุณรู้ไหมผมขายตัวเท่าไหร่
ขาย
เท่าไหร่
ผมขายตัวละ700กว่าบาท
เออ
อ๋อแล้วขายออกไหมครับ
ผมสั่ง70ตัวครับพี่
เออ
ขายไหม
ขายหมดเกลี้ยงเลย
โอ
อ๋อ สุด
เดี๋ยวต้อง
้
ยอด
ติดต่อพี่แล้วแหละเพราะว่าผมจะไปปีหน้า
ได้เลยครับ ได้
เออ
ประมาณมีนา
เลยครับ ได้ครับได้ได้ครับ
นะพี่นะ เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้เลย
เราก็สั่งพี่เขาถูกๆแล้วก็ไปขายแพงๆนิสัยไม่ดีอ่ะ
ใช่ไง อันนี้เนี่ยสั่งทำเห็นไหมเนี่ยประมาณ
นิสัยไม่ดีเลยอ่ะเ
400 กว่าบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
ออ
พี่เขาถ้าเกิดสั่งเยอะก็จะลดให้ตัวละ 200
อืม ค่ะ
เออเพราะว่าพี่เขามีบล็อกอยู่แล้วไงบล็อกสกรีนเนี่
อืม
อ๋อ
ย
อ่
ครับผม
เออใช่ไหมพี่
า ค่ะ
อ่าครับใช่ใช่
อ่า
พี่เขาไม่ธรรมดานะ
ทำไมครับ
บ้านมีร้านทอง3 ล้านเขียนการ์ตูนมีร้านขายเสื้อ
อ่า อ่า ครับ
เคยได้รับรางวัลด้วย
รางวัลอะไรครับพี่
ครับเป็นรางวัลประยุทธ์เงากระจ่างครับ
อืม
โอ
เป็นรางวัลที่ทำแอนิเมชันนะครับ
้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็นรางวัลของแอนิเมชันเรื่องสั้น
โอ
อื
ครับจาก
้
ม
เทศกาลหนังสั้นครั้งที่13
โอ
โอ
ครับ
้
้นี่พี่
นี่ถ้าไปออก Take Me Out นี่ไม่มีใครปิดไฟนะเนี่ย
เออ
เออ
สุดยอดเลย
สุดยอดจริงๆนะคะโปรไฟล์เป๊ะมาก
นะฮะ นี่ขนาดตัวเองชอบเลยใช่ไหมล่ะ
อ่า
เออจับแข้งจับขาตั้งแต่บอกอยู่ร้านทองแล้วครับ
ก็ ตอนแรกบอกว่าขายเสื้อธรรมดาพอบอกว่าร้านทอง3 ล้านก็
โอ้โหเออ
จะเป็นลมหน้ามืด
ไม่อีก 2ล้านของญาติครับของ
ของญาติ
ไม่เป็นไรก็
แม่ร้านเดียว
เดียวกันนั่นแหละ
<laughs> อ๋อโอเค
เออ
เออ อ่าให้พี่เขาฝากเสื้อฝากผลงานเขาดีกว่า
เออ
ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าชอบเสื้อแนวแนวสไตล์ art art แบบเพี้ยนเพี้ยนแปลกๆอะครับ
ค่ะ เพี้ยนเพี้ยน
เป็นเพี้ยนแปลก
ครับก็มาดูที่ร้านไก่สามเสื้อมีเรื่องได้ครับ
ขายเองเลยไหมคะหรือว่าจ้างลูกน้อง
ก็มีไปขายเองตามคอนเสิร์ตบ้างครับ
โอ
ตามคอนเสิร์ตจะไปขาย้เองอ
ใช่ครับ
ครับผมตามคอน
ครับ แล้ว
ืม
เสิร์ตขายดี
ก็
ค่ะ
ใช่แล้วก็ มาดูที่ร้านก็จะมีเด็กขายอยู่ครับหรือว่าจะสั่ง
อืมเจ้าของร้านชื่ออะไรคะชื่อเล่น
ชื่อพีทครับพีท
ชื่อพีทเผื่อไปที่ร้านแล้วไปเจอลูกน้องจะได้บอกว่ารู้จักกับคุณ
พี่พีทอืม
ได้
พีทค่ะจะได้มีส่วนลดอะไรอย่าง
ครับผม
<laughs> ได้ครับ
งี้ไง
เออไง
หรือว่าสั่งมาทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
เออ ค่ะ
ครับผม
ก็ที่ขึ้นอยู่แล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเป็นเสื้อหน้าคนนี่ก็คือส่งอีเมลมาได้
ค่ะ
ครับผม
ครับมาสอบถามก่อนได้ส่งรูปมาเลยก็ได้
แล้วสั่งนานได้นานไหมกว่าจะได้
เออนานไหม
อันนี้ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ครับ
เกือบ2 อาทิตย์
อืม
ครับพวกนี้จะเหมาะสำหรับแบบทำตัวเดียวเหมาะสำหรับเป็นทำเป็นของขวัญวันเกิดทำเป็นของขวัญรับปริญญาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ รับปริญญาอะไรอย่างเงี้ยอื
อ๋
ใช่เพราะว่า
ม
อ
มันจะเป็นหน้าของเจ้าของที่ใส่เลย
ครับผม
อ่
ครับ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องทำเป็นบล็อกขึ้นมาไหมฮะ
า
ไม่ครับตรงนี้จะเป็นเทคนิคแบบ print screen
เอา
อ
คนละแบบครับ
ปริ้นสกรีนเอา
ืม
ใช่ครับ
อ๋
ค่ะ
ครับ
อดีมากเลย
เออ
ครับ
เราก็เพิ่งรู้นะ
เป็นไอเดียจริงๆเนาะ
ใช่แล้วก็จะมี
<laughs>
ค่ะ
ลายนะฮะให้เลือกสรรกันอีกเยอะเลย
อืม
ย้ำอีกทีครับร้านอยู่ที่ไหนครับผม
ครับตลาดนัดสวนจตุจักร โครงการ7ซอย5ครับเป็นโซนพวก
โครงการ 7 ซอย5
ใช่โซนพวกภาพวาดศิลปะเยอะๆครับ
อ
ครับ
ื
นะครับมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมฮะเผื่อ
มค่ะ
ครับก็085ครับ 844 4565ครับ
ไปไม่ถูก ครับ
ค่ะหรือว่าลองเข้าไปดูที่
นะครับ
ไก่ขีด3ช็อป
www.kai3shop.com นะคะไก่ก็
ใช่
ถูกต้อง
KI เลย
โอเค
ใช่ครับ
อืม
นะครับวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ฮะต้องขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะครับที่มาแนะนำเรื่องราวดีๆนะฮะให้
ค่ะ
ครับ
แก่เราแล้วก็คุณผู้ชมขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
คุณค
ครับ
โอ้โห่
ะ ฮะ
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม <laughs> ฮะตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาครับยังมีไอเดียรออยู่ครับ
รายการไอเดียมาแล้วจ้า